สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ มาถึงแล้วนะท่านผู้ชมที่วัด บ้านหลักนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับความสวยงามที่อยู่ตรงหน้าของท่านผู้ชมในขณะนี้เนาะ ก็คือโบสถ์ที่วัดบ้านหลักนั่นเองนะท่านผู้ชม สวยงามนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะ ความสวยงามยังคงมีอยู่ที่นี่พร้อมทั้งความยิ่งใหญ่อลังการนะท่านผู้ชม สวยๆเนาะภาพที่ท่านผู้ชมมองเห็นในขณะนี้นะท่านผู้ชม เช้านี้อากาศเย็นนะท่านผู้ชมเนาะก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยก็แล้วกัน ท้องฟ้าก็สีสดใสนะท่านผู้ชมสำหรับเช้านี้เนาะ บริเวณภายในวัดนะท่านผู้ชมเนาะตอนนี้ ก็มีแม่ค้าเนาะเข้ามาขายของนะท่านผู้ชม แต่ก็เงียบเนาะท่านผู้ชมเนาะแม่ค้าก็นั่ง อยู่ก็ไม่ค่อยมีผู้คนมาซื้อของนะท่านผู้ชม ก็ค่อนข้างเงียบนะท่านผู้ชมเนาะ เราจะเข้าไปขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองกันดีกว่านะท่านผู้ชม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินจุดธูปไว้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูตัวเลขด้วยกันนะครับว่า เราจะเห็นตัวเลขตัวไหนเนาะ เดี๋ยวรอลุ้นด้วยกันนะท่านผู้ชมเห็นตัวเลขตัวไหนเนาะ บริเวณภายในวัดนะท่านผู้ชมก็ค่อนข้างเงียบเนาะท่านผู้ชมสำหรับใครที่ ชื่นชอบความเงียบนะท่านผู้ชมก็อาจจะชื่นชอบเนาะ สำหรับใครคนที่ไม่ชอบความเงียบนะท่านผู้ชมก็อาจจะ ดูวังเวงนะท่านผู้ชมอาจจะไม่ชอบก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะ ท้องฟ้าก็สีฟ้าฟ้ากันเลยนะท่านผู้ชมวันนี้เนาะ อากาศค่อนข้างสดใสนะท่านผู้ชม เสียงนกก็ร้องเจ้ยแจ้วเลยนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับในวันนี้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวมารอลุ้นตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะซึ่งแอดมินจุดธูปไว้นะท่านผู้ชม อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับ ว่าอากาศช่วงนี้ก็เย็นแล้วก็หนาวนะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมดูแลรักษาตัวเองกันให้ดีนะท่านผู้ชมเนาะ ด้วยความปรารถนาดีจากช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นด้วยกันนะท่านผู้ชมว่าตัวที่3จะเป็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะก็อย่าลืม มารอลุ้นด้วยกันนะท่านผู้ชม พอหนาวมาแขนขาก็แตกนะท่านผู้ชมนะแอดมินอะ ว่าผิวแอดมินค่อนข้างแห้งนะท่านผู้ชม ไม่ได้ผิวสวยเหมือนคนอื่นนะท่านผู้ชมเนาะ เลข2ก็ช่วงหัวขาดนะท่านผู้ชม มองไปอีกก็เหมือนเลข7กลับหัวนะท่านผู้ชมเนาะตรงนี้นะท่านผู้ชม แต่ที่จริงเป็นเลข2นะครับแต่ว่าช่วงตรงคอมันขาดนะท่านผู้ชมตรงหัวเนาะ ก็ตีไปก็ตีเป็นเลข7ก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชมสำหรับเลข2เนาะ ที่ช่วงตรงหัวมันขาดไปนะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับเรากับแอดมินเทพณัฐกรนะครับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับในเวลาขณะนี้เนาะ นี่ภายในวัดนะท่านผู้ชม บรรยากาศเนาะ ก็อาจจะเงียบนิดนึงนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับวัดวาอารามเนาะที่เราเดินทางไปทำข่าวนะท่านผู้ชม คำบูชาแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชมเนาะก็สามารถอ่านได้ขอพรได้นะท่านผู้ชม สำหรับตรงนี้เนาะ แวะผ่านมาก็อย่าลืมมาทำบุญที่นี่กันได้นะท่านผู้ชมเนาะรวมทั้งมาขอพรกับแม่ตะเคียนทองได้นะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมมา ขอพรมาทำบุญกันที่นี่ได้นะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคำบูชาแม่นางตะเคียนทอง อ่านแล้วก็ขอโชคขอลาภได้นะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันเลยนะท่านผู้ชมตัวเลขตัวที่3เนาะว่าจะเป็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม ตัวเลข2นะท่านผู้ชมนะตรงหัวตรงคอเนาะมันขาดไปนะท่านผู้ชม มองไปอีกทีก็เป็นเลข7ก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะก็ตีเป็นเลข7ก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชมเลข2เนาะ เลข7ก็คือตัวเลข7กลับหัวนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมารอลุ้นตัวที่3กันนะท่านผู้ชมว่าจะเป็นตัวเลขตัวไหนเนาะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับตัวที่3ก็ออกมาแล้วนะท่านผู้ชมเนาะก็จะเป็นเลข2 1 3นะท่านผู้ชมเนาะ2 1 1 2 1 3 3 1หรือจะเป็น2 3 3 2ก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชม หรือจะเป็น7 1 3ก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะ7 1 1 7 1 3 3 1 7 3 3 7ก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชมก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ทางช่องของเรา พบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮง อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าอากาศหนาวนะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพณฐกรทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ ความสวยงามยังมีอยู่ที่นี่นะท่านผู้ชมอย่าลืมมาทำบุญ ด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะที่วัดแห่งนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ลงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ